คนวันนี้มาเยี่ยมคุณยายบับนะคะ กับพี่ปิยะนะคะเนาะสวนยางนะคะ ทุกคนค่ะ ได้น้ำแข็งมาด้วยอันนั้นนั่นแน่มีเลิบๆน้ำบัดนี้ บรรยากาศสวนยางร่มรื่นคือสิบ่ฮ้อนเนาะค่ะเนาะ
ปานนี้ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
บ่
บ่ฮ้อนปานใด
ก็เย็นอยู่ค่ะ มีเสียงจักจั่นนำทุกคนจ้า
ว่าเจ๊ฉันก็ขี่ไก่นี่แหละมึง โอ้ยขอบคุณค่ะ น้องดาวให้มะม่วงมา
ต้นวาสนาพี่น้อง
เอานั่ง
ต้นยอ
จังงั้นหมด
สวนยางนะคะ สวนยาง
เปิดพัดลมเลยบ่ลูก เอาทำไมไม่เปิดพัดลมล่ะ
ป๊าดเพิ่นได้บักกูด หอมๆ เนาะ
ใช่ยี่ห้อแบบแรงๆ นะ
ไก่กะหลายบ้านพิยะนี่ โอ้ บักบวบหอม
ใช้แบบแรงๆ เมาเลยกินเบียร์มาลังหนึ่งเลย
โอ้
ประมาณกรุงเทพนะก็เลย ไปอันนั่นมื้อนี้เขาอันรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าแม่น้องดาว
จ้า อยู่บ้านกะจัดอยู่มื้อนี้ ชมสวนยางนะคะ สวนยาง เสียงจักจั่นฮ้องพี่น้องจ้า บ้านพี่ยะกะปลูกหลายอย่างเด้อ เศรษฐีสอดกอดทรัพย์ จ้า คลิปนี้เราก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า